วันนี้ครับเป็นวันดีวันหนึ่งช่วงนี้3วันนี้จะได้ทำบุญทั้ง3วันเลยก็คือเมื่อวานไหว้ครูวันนี้เปิดห้องประชุมเปิดร้านอาหารแล้วก็พรุ่งนี้
ใครสั่งอ๋อมาแล้วจ้า
ทำบุญวันเกิดแล้ว
ขอโทษนะคะนี่คือออเดอร์แรกของ
ครับ
ออเดอร์แรก
ออเดอร์แรกของร้านประเดิมก่อน
สแกนอันแล้วเอาไม่ได้สแกนแล้ว
อ่า
110 บาท
ไม่ใช่จ่ายเงินแหม
มาฉามะพร้าวนะคะ
อ่า
ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆยิ่งขึ้นไป
อ่า
เรียบร้อยค่ะ
มาสื่อแม่ยามาสื่อแม่
อยู่ข้างในพี่บอยปิดคลิปอ่ะพี่แอนพี่บอยปิดคลิปฝากแฟนคลับหน่อยนะครับ
คิวค่ะ
เข้ามัทฉะเพียว
เคียวมาฉาไม่หวาน
ป๊าบ
ไม่หวาน
ป๊าบลูกค้าหลายแท้
เอาหวานก็ได้
เคียวมัทฉะหวาน50
เปิด เปิดร้านแล้วนะครับ
เข้าแถวเนี่ยครับ
ลูกค้าเข้าคิวเยอะมากเลยป๊าบ
เนี่ย
เออ
ผู้ใดว่าเลยสั่งไม่ออก
อ่าอันนี้ลูกค้ารายใหญ่นะครับ
เพียวมัทฉะหวาน50
ประเด็นคือสแกนใจแล้วพอหรือว่า สั่งไหม
บอกให้สั่งอยู่ ฉันบอกให้สั่งอยู่บอกฉันสแกน
เอา
ก็จ่ายทุกคน
เอา <laughs> อุ้ย
เมื่อวานสแกนทั้งวันเลยแม่
2,700คนยัง
โอ้ มานะครับทุกคนต้องมาด้วยเห็นบ่ยากกับเขาแถวมีเงินบ่นั่นน่ะ
สแกนเขายังไงดีแม่
ออเดอร์แรกเท่าไหร่110 บาทค่ะอุ้ย110 บาท
ใครมาที่นี่ไลฟ์สดสวยแล้วก็ภาพสวยทุกคนเพราะว่าแสงมันได้ครับไฟสวยด้วยมาถ่าย
เจ้าของร้านก็สวยค่ะ
เจ้าของร้านก็สวยครับหลวงพ่อบอกว่าลบไม่ออกนะนี่
ไม่อยู่ดีๆก็มีคาเฟ่งงมากนี่ยังไม่ได้ทันตั้งตัวอะไรเลย
อยู่ดีๆก็เป็นเจ้าของคาเฟ่
มันงงเออมันงงไงอยู่ดีๆก็งง
สร้างแม่
เดี๋ยวรวมให้เดี๋ยวจ่ายให้
แม่ประเดิมให้แล้ว
เอาหนูจ่าย110 บาท แม่
เอาเราก็ราดหน้าเหมือนกัน ช่วงนี้ทำบุญ3 วัน ต่อเนื่องเลยครับเมื่อวานไหว้ครูวันนี้ทำบุญเปิดร้านใหม่แล้วก็พรุ่งนี้ทำบุญวันเกิด
ใช่แล้วก็พรุ่งนี้เดี๋ยวเราเลี้ยงเด็กๆด้วย
ครับ
วันนี้ก็มีจากพี่ๆแม่ๆบ้านเอบี